ขนมจีนขนมจีนจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้านี่เรามันกำลังต้มจ้าพี่น้อง ต้มน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาแดกบ้านเฮาจ้าพี่น้องจ้าต้ม กับปลาซาบะจ้าเห็นหางมันปะจ้าคุลูคิรีอยู่หางปลาซาบะ กำลังต้มเครื่องมันจ้าพี่น้องจ้า หอมหัวน้อยหนูบ่มีหนูก็เลยเอาหอมแดงแบบหัวใหญ่ๆมาผ่าเครื่องผ่าเครื่องใส่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้าตอนที่นิรมนเห็ดแล้วแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวนิรมนที่มาแกะเอาเนื้อเอาหยังมันนะจ้ะ ต้มไปอีกสักพักนึงจ้ะพี่น้องจ้าให้ปลามันสุกก่อนจ้ะ ให้เครื่องมันสุกก่อนเนาะ มากินน้ำกันเด้อจ้า มาจ้ะพี่น้องกำลังตำเครื่อง กินน้ำกันเด้อ มาไปอีเพิ่งอีกแล้วหนู <laughs> ควันออกตัวๆพี่น้องจ้า ตำเครื่องมันจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้าที่หนูต้มไว้เนาะ น้ำปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นพวก เครื่องที่ตำมันจะพี่น้องมีหอมแดงกระชาย กระเทียม พริก เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้า ขนมจีนน้ำยาป่าปลาซาบะ หม้อวัดพี่น้อง หม้อใหญ่เลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามากินน้ำกันสุขุสุคนเด้อจ้า ขนมจีนนิรมนจับจับขนมจีนกับบ่งามพี่น้องเลยเฮ็ดกระยุมกระยุมหิวตายหิว นี่จ้า น้ำขนมจีนนิรมนก็ได้ข้นๆจ้ะพี่น้อง ข้นๆเลยข้นๆเลยจ้ะ ปลาซาบะสามสี่ตัวเลยพี่น้อง ข้นคัก จ้ะ ผักก็มีเท่านี้แหละจ้ะมีกระหล่ำกับผักกาดขาวจ้ะพี่น้องแล้วก็ ผักกาดดอง สับสับน้ำกันเด้อสุโขสุคนเด้อจ้า ไฟกระพริบกระพริบกระพริบ เยอะๆเลยพี่น้องมาเนี่ย